ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีครับ พชร์มูนะครับวันนี้เราไปกินบาร์บีคิวพี่ก้อง
ค่ะ ร้านอะไรพี่พศ
BBQ38 นะครับซี่โครงหมูอบรมควันชิ้นใหญ่กับโคคับและชีสนะครับ
โคคัต และชีส
ในร้านบรรยากาศในซอยลับนะฮะอยู่ในบรรยากาศดีเป็นซอยลับย่านพระราม4นะครับ
อ่า
เป็นอาหาร ตะวันตกสไตล์ตะวันตกจาก Delivery สู่เปิดหน้าร้าน คือตอนแรกเขาทำเป็น Delivery ก่อน แล้วก็
อ่า
มาเปิดหน้าร้านก็ขอต้อนรับ เจ้าของร้านคุณอะไรนะ
คุณหยุยคุณหยุยและคุณโยก
คุณหยุยและคุณโยกสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
คร
ค่
ค่ะ
ับ
สวัส
ะ
อันนี้คุณห
ดีค่ะ
คุณหยุย
ยุย
ค่ะ
และคุณโยก
คุณโยกนะครับเป็นพี่น้องกันเหรอ
เขาบอกร้าน
เป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับ
โอ้น่ารักมากเลยเนาะ
อ๋อครับผม ฮะ
ร้านลับอะไรอยู่ตรงไหนซอยพระราม4คือรับตรงไหนเหรอ
เออเขาชื่อซอยอุทัยฟาร์มอะค่ะ มันจะเป็นซอย
ตรงข้ามช่องสามอ่ะ
ตรงข้ามช่องสามมาลีนนท์
ซอยตรงข้ามมาลีนนท์
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่ตรงข้ามซอยมารีนนท์เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นซอยลับ
ใช่ จริงๆมันเหมือนเป็นซอยลัดด้วยค่ะ
อ๋อทำไมเคยไปเหรอมาลีนนท์อ่ะ
เวอยู่ตรงข้ามไงไปบ่อยค่ะก็ทำผู้จัดละครเขาอยู่ไม่ไปได้ไงคะ
เหรอ
อ๋อก็เลยอยู่ตรงนั้นเข้าไปลึกไหม
ค่ะ ไม่ลึกค่ะ
อ๋อ
แล้วจุดเริ่มต้นเป็นมายังไงถึงได้เป็น BBQ38 38นี่ชื่อซอยป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ชื่ออะไร
จริงๆมันมีความมูนิดนึง
อ๋อโม
คือ เลข3 เลข8อ่ะ
เลข ไง
เลยใช่ใช่
ใช่ครับ
มันเฮงเหรอ
ก็คือเหมือนตอนแรกเราตั้งใจทำเป็นร้าน Delivery ใช่ไหมคะแล้วทีนี้เนี่ยเหมือนเลข38มันเป็นเลขของการเดินทาง
อืม
ใช่ทีนี้เราก็เลยเหมือนเอามาตั้งเป็นชื่อร้านอย่างเงี้ยค่ะ
อื
แล้วก็เหมือนกับเราตั้งชื่อตรงๆเลยเพราะว่าเมนูตอนแรกที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นซี่โครงหมู
ม อืม
ค่ะใช่แล้วทีเนี้ยชื่อที่เหมาะกับร้าน Delivery เนี่ยมันต้องค่อนข้างเป็นชื่อที่ตรงๆว่าเราขายอะไรอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
อ๋ออ๋อนี่เปิดเดลิเวอรี่เป็นพี่น้องใครเป็นพี่เป็นน้องอ่ะ
หนูเป็นพี่ค่ะ
นี่เป็นน้องอ๋
ครับ
นะครับคอนเซปต์ร้านคืออะไรคอนเซปต์ร้าน
อ
คอนเซปต์ร้านคือตอนแรกอ่ะเรา อ่ะเป็นคนชอบทานอาหารเป็นหมู่กันหมู่คณะ
เออหมู่คณะหมู่คณะ
อ่า ใช่
กินจานใหญ่ใหญ่ๆ
ใช่
ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ปาร์ตี้
ค่ะ
อ่า
เราก็เลยคิดว่าอยากจะทำร้าน
ใช่
Delivery ที่มันตอบโจทย์พวกเราเองเช่น การแบบส่งซี่โครงหมูหรือว่าโคคัทอะเข้าไปในปาร์ตี้ได้เลย
อ๋อ
ก็คือเพื่อนๆสั่งไปได้เลย
อย่างพี่พจน์อานนท์จะเลี้ยงปิดกล้อง
ส่งไปเลยอย่างนี้
ไวเป้งก็ส่งไปเลยอย่างนี้
ได้ได้เลยค่ะ
นะครับก็คือใครที่ชอบบาร์บีคิวปิ้งย่างนี่เขาคอนเซปต์
แต่งงไอ้อันนึงพี่พจน์อีกอันนี้ก็บอกว่าอะไรทำเองได้คืออะไร
เป็นคอนเซปต์ ของร้าน นะ
คืออย่าง
อืม
ร้านเราอ่ะไอเรื่องคอนเซปต์เรื่อง Delivery อ่ะมันก็อยู่ในชื่อใช่ไหมแต่ว่าด้วยนิสัยของผมเองเป็นเชฟ ผมชอบแบบอะไรทำเองได้ก็จะทำเองทั้งหมด
อืมอืม
เช่นซอส เช่น
อ๋อคือผลิตขึ้น
น้ำสลัด
อ๋
มาเองอย่างนี้เป็น
ใช่ใช่ค่ะ
อ
สไตล์ของร้านโดยเฉพาะ
ใช่
ใช่
ไม่
ค่ะ
เออ
ครับ
เหมือนที่อื่นใช่ไหมหรือว่าให้ลูกค้าไปนั่งไป
ใช่ครับ
ทำเอง
ทำเองได้
แต่ที่แปลกกว่านั้นคือเขาบอกซี่โครงหมูเขาพี่พศย่างจากไม้ที่แปลกไม่เหมือนคนอื่นเป็นถ่านอะไรคุณ
อืม
ซี่โครงหมูเราใช้ถ่านไม้โกงกางจากบางตะบูนครับผม
ทำไมอ่ะ
อืม
ก็
มันมีความแตกต่างกับถ่านไม้ทั่วไปเหรอ
มันหอมอะพี่ก้อง
ถ่านไม้โกงกางอะลักษณะของมันคือมันท่อนใหญ่ท่อนใหญ่ปุ๊บความร้อนที่ได้มันนิ่งมัน stable stable ปุ๊บ เนื้อมันจะนุ่ม
อ๋
ก็คือมันจะไม่
อืม
อ
กระชาก
อ๋อมันพอก้อนใหญ่มันก็จะนาน
นานกว่า
ไม่มันเนื้อความร้อนก็หยุด
ใช่
stable โอ้ I know
ใช่อย่าง
ใช่ค่ะ
อืม
มันจะมีถ่านบางประเภทที่ ใส่ลงไปปุ๊บเหมือนเทอร์โบครับมันจะแรงเลยแล้วดับเร็ว
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ต้องใช้ถ่าน
เกรียม
เพราะว่าซี่โครงเราจะย่าง5
ต้อง
ชั่วโมง
ครับผม
อืม
ฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อะไรนะคุณ
ย่าง5 ชั่วโมงค่ะ
ซี่โครงเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่พี่ก้องแล้วผักเนี่ยเขาต้องเป็นผักที่ปลูกบนดาดฟ้าด้วยนะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าก็บ้านเขาไง
อยากทำ <laughs> ใช่มันเป็นเรามีดาดตึกเราฮะมันจะมีดาดฟ้าด้วยแล้วเราก็ได้ลองปลูกผักไม่ใช่ไฮโดรโปนิกด้วยนะครับเป็นปลูกด้วยดินด้วยปุ๋ย
ถามอะไร อืม
ก็คือเราเริ่มต้นจากการทำดินเอง ใช่ค่ะคือเราแบบเอาวัตถุดิบต่างๆมาผสมเป็นดินเองใช่เพราะว่า
อืม อืม
อ๋อ
วัตถุดิบต่างๆเราได้ไปรู้จักเกษตรกรที่เป็นการปลูกแนวทางออร์แกนิกอะค่ะเราก็เลยเหมือนแบบงั้นเราปลูกผักเองเลยละกันว่ามันจะอร่อยขึ้นกว่าขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็เลย
โอ้ แล้วมันดีขึ้นเหรอ
มันดีขึ้นคนละเรื่องเลย
มันดีขึ้นมันเก็บได้นานกว่ามันอร่อยกว่าค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ
อื
้
มอ่ะ
น้ำสลัดเหมือนกันเขาบอกเป็นน้ำสลัดที่ทำเองอยู่วาซาบิคือยังไงคุณ
ใช่ครับคืออย่าง
ตัวนี้
เราได้รู้จัก เราได้รู้จักกับเกษตรกรที่เขาทำมัลเบอรี่ออร์แกนิกนะครับแล้วตอนแรกอะเรามีไอเดียอยากจะลองทำไวน์อะไรเงี้ยแต่ว่า
มองไม่เห็น
สุดท้ายมันเป็นน้ำส้มสายชูเราก็เลยเอามาลองดัดแปลงให้มันเป็น
อืม
อืม
balsamic
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเราต้องหยุดสักพักหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวเบรกเข้าเบรกแล้วก็กลับมาชิมกันเลยอาหารเยอะแยะมากนะครับแต่เดี๋ยวพี่ก้องไปไหนนะพาไปใครไปไหนนะ
ค่ะ ไปนี่ค่ะไปตามรอยกับพี่ก้องปิยะน้ำเก้านพเก้านะคะเราจะไปอียิปต์กันค่ะใครที่อยากไปกับพี่ก้องนะคะวันที่5 ถึง 11 ธันวาคมนี้นะเราจะไปอียิปต์กันนะคะไปตามแหล่งอารยธรรมเก่าแก่กว่า 5,000 ปีไปดูพีระมิดค่ะไปดูสฟิงซ์ไปดูมุยไปดูพิพิธภัณฑ์นะคะเรียกว่าไปกันแห่งมาไปล่องแม่น้ำนะคะแม่น้ำอะไรนะพี่ทศ แม่น้ำนาย
แม่น้ำดานาย
แม่น้ำนายค่ะนะคะวันที่5 ถึง 11 ธันวาคมนี้นะคะ7วัน 5 คืนนะคะ
อืม อืม
บอกก่อนลงเครื่อง1วันแรกปุ๊บเราพักผ่อนช้อปปิ้งอยู่ในนั้นก่อนเลย
อืม
แล้วก็พักโรงแรม 4-5 ดาวอาหารมาตรฐานถูกปากก้องทานได้คุณก็ทานได้นะคะ
ใช่แล้วพี่ก้องจะโชว์ระบำหน้าท้องด้วย
ใช่ค่ะ
พร้อมทานอาหารค่ำ
ใช่ค่ะ
ล่องเรือเฟลุกะนะฮะรอบเดียวเท่านั้น
ค่ะ
0814059726 หรือ Line to go together
Go Together Travel
ครับผม
สแกน QR Code ได้เลยค่ะ
เบรกสักครู่ ฮะ
สแกน QR Code ก็ได้
สแกน QR code ได้เบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาชิมกัน
ก้องซด
พชร์มู
ให้พี่อะไรคะอันนี้
จำปีเลมอนโซดาครับผม
มีขายที่ร้านด้วยจำปีเลมอนโซดาคือดอกจำปีเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเรา
เออ
เออ
ใช้ดอกจำปีออร์แกนิกของสวนที่หนองแขมอะครับเป็นพืช GI ของกรุงเทพ
อ๋อ
แล้วนี่อะไรเนี่ยอันนี้ชีสเขียว
อันนั้นเป็น ดอกมะลิสะระแหน่แล้วก็ เลมอนครับผมอันนี้เราตั้งชื่อว่า
ๆอืม
Virgin คะนิ้งครับผม
แล้วที่น้องถือก็เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
อันนี้เหมือนกันครับ
โอ้ยแซ่บเอออร่อย เออแปลกเนาะ
หอม
วิกินจำปีดีกว่า
อืม มา เรามาคุยเรื่องอาหารกัน
ได้ครับ
มาเลย
มันออกเปรี้ยวๆเนาะ
ใช่อร่อยเนอะ
ตัดเลี่ยนเนี่ยเวลาเราทานอาหาร
ชื่นใจเนาะคุณเนาะชื่นใจเนาะเอาไหนก่อนดีเอาที่เป็น
อืม
signature ก่อนเลยพี่พศ
เป็น
นี่ไหม
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูครับ
เออ
ลมควันได้เลยค่ะ
คือยังไงเดี๋ยวเล่าสิอันนี้เล่าเล่าเล่า
อ่ะเดี๋ยวยกลง
ครับก็ตัวหมูตัวเนี้ยเรามีเขียงที่ไว้ใจได้เขาจะคัดหมูที่ชิ้นหนาที่สุดเพื่อเรานะ
อืม
อืม
ครับแล้วก็เป็นหมูทั้งชิ้นไม่ตัดแยก Baby Back หรือว่าตัวหัวท้าย
อ๋อ
มันก็จะไม่เหมือนที่อื่น
อ๋อ
ครับเราใช้ whole ribs
เราต้องราดซอสไหม
ไม่ต้องครับซอสใช้จิ้มเอาดีกว่า
อืม
อ๋อพี่ลองกินเลยได้ไหม
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
มีดไม่มีอ่ะพี่ก้องมีดอ๋อมี
มีค่ะเรามีอยู่
อ่ะแล้วมาจานนี้ระหว่างพี่ก้องกินบาร์บีคิวแล้วกินซี่โครงหมูบาร์บีคิว
อ่ะ อ่ะน้องหยกอธิบายไปก่อนลูก
อันนี้อะไรน้อง
จานนั้นคือ
เป็นซี่โครงเนื้อค่ะ
ซี่โครงเนื้อครับผม
โอ้ยซี่โครงเนื้อ
ตุ๋นซอสไวน์แดง
ตุ๋นซอสไวน์แดง
โอ้พี่พ่อลองกินสิพ่อลองกินดู
อืม
พี่ตัดยังไงมันใหญ่มากเลยหยก
ยก
เดี๋ยวค่อย
อ่ะ
ยกทั้งชิ้นได้เลยค่ะ
ให้เขาตัดกันไปอันนี้คือ
ทั้งชิ้นเลยเหรอหยก เดี๋ยวพี่จะมือหยิบนะพี่ล้างมือแล้วนะ
ๆได้ครับได้ได้
น้องๆเอาผู้ชายช่วยพี่ก้องผู้หญิงช่วยพี่อันนี้คืออะไร
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นพิคันย่าค่ะจะเป็นสเต็กเนื้อค่ะ
โอ้โหอันนี้อร่อยนะพี่กัญ
สเต็ก
น้องยืนตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่
ญา
ได้ค่ะ
พี่กัญญาอร่อยพี่พศพี่
ยกให้แล้วน้องพูด
ค่ะ
กัญญาอร่อยมาก
ได้ค่ะ
นี่นะสเต็กเนื้อน่าทานมากเนื้อแบบติดมันนิดๆ
พี่กัญญาอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
ใช้เนื้ออะไรเนี่ยน้อง
อันนี้เป็นเนื้อ Australian full blood ครับผมเป็น
โอ้โห พี่กัญญา
อืม
เนื้อแองกัสแต่ว่าวิธีที่เราใช้จะไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าเราจะเอาไปแช่ในอ่างอัลตราโซนิกก่อนเพื่อทำให้มัน
ครับ อืม
อืม
นุ่มแบบเป็นวิทยาศาสตร์
อ่ะต่อ
ครับแล้วก็ค่อย
พี่ธัญญานี่อร่อยนะคุณ
ไป ต่อไป
ครับผม
หากินยากนะ
ปลาอะไรน้องปลา
อันนั้นเป็นปลาจวดสเต็กปลาจวดแดงครับผมเป็นปลากระพงใช่ของผมมีเพื่อนที่เขาตกปลาอยู่ที่พังงาครับผม
ปลาจวด อืม
ก็จะคอย
ปลาทะเล
ใช่ปลาทะเลปลาอิเคจิเมะมาจากที่ปลาจวดเอ๊ะมาปลาจวดแดงใช่
ปลาจวดอืม นะ
พี่พศนิ่มมากเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยหลุดออกมาเลยอ่ะ
อืม
เอาซอส
ย่าง5 ชั่วโมงเหรอ
ใช่ครับอันนี้ซอส
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นซอสศรีราชาพริกเหลืองเป็นสูตรของคุณยายค่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
อันนี้น้องอันนี้อะไรนะชุดใหญ่เลยเนี่ย
ตัวนี้เราจะเรียกว่า
อันนี้แซ่บที่สุด
smoke
Smoke Platter ครับผมมันจะรวมของที่ใช้เตาลมควันของเรา
platter ค่ะ
มีอะไรบ้างอะมี
ทำขึ้นมามีซี่โครงหมู signature มีลิ้นวัว
นี่ลิ้นวัว
ใช่ครับแล้วก็ไส้กรอกลมควันนะครับ
ใช้ช้อนชี้ด้วยนี่ไส้กรอกลมควัน
อ่ะ เออ
ใช่ครับ
มีกระเทียมปิ้ง
ใช่ค่ะ
อืม
น้ำ
ใช่
อืม
จิ้มอ่ะอันยาวๆนี้
ค่ะ
อันนี้ซอสของคุณย่าเหรอ
ล่ะ
ใช่เป็นสูตรของคุณยายค่ะ
ใช่ครับ
เป็นอะไรเป็นศรีราชา
เป็นศรีราชาพริก
ศรีราชาพริก
เผ็ด
เหลือง
เหลือง
มากเหรอ
แซ่บ
อ่ะอันนี้น้องนี่
ครับผมอันนี้เป็น
ยาวๆนี่
เซต cold cut and cheese นะครับก็จะมีอิตาเลียน cold cut Spanish cold cut แล้วก็ชีสจากเป็นชีสนำเข้าทั้งหมดนะครับ
เลิศ
อืม
แต่ทีนี้ด้วยความที่เราอ่ะอยากลองอ่ะเราอยากทำเองทั้งหมดด้วยบางทีอ่ะตอนนี้ผมกำลังเริ่มฝึกทำ
น่าทานมาก
cold cut เริ่มอยากลองทำชีสเอง
อืม
อย่างตัวนี้ก็จะเป็น
อืม
โคคัตเป็ด
Parma อ่ะ cold cut เป็ดครับผม
ค่ะ
เป็ดนะครับ
อ๋อ
เป็นเป็ด
นี่ซอสของคุณย่าเลิศมากเลยนะ
ค่ะ
อืมอันนี้อะไรเนี่ยอะไร
อันนี้เป็น
meatball
สปาเกตตี้ meatball ครับ
อืม
ตำรับGodfather
น้องจับเทให้เขาดูหน่อย
อืม
ได้ครับ
อย่าเทเยอะโทษให้กล้อง
เอียงเออ
เดี๋ยวน่าทานนะเป็น meatball เป็นเนื้อ
อืม
สปาเกตตี้แล้วโรยด้วยชีสวันน่ะ
ใช่ครับพาร์เม
ใช่ค่ะ
นะครับ
ซาน
โอ้ซอสคุณย่านี่เลิศว่ะ
อ่ะอีกอันหนึ่งสปาเกตตี้อะไร
ครับผม อันนี้เป็นสปาเกตตี้ลาบครับ แล้วก็ด้านบนเป็นแฮมมอร์ตาเดลล่าทอดกรอบแฮมเป็นแฮมหมู
ลาบ ลาบ
อืม
ใช่
ใช่
ลาบไทยนี่เหรอ
ลาบไทยนี่แหละฮะ
ใช่ซอสลาบค่ะ
ซอสลาบนะฮะสปาเกต
เรา
อ่ะมาอันนี้สลัดก่อนสลัด
ตี้ซอสลาบ อืมอันนั้นอะไร
แล้วก็ สลัดอกเป็ดลมควันครับผม
ราดเลยไหม
ราดได้เลยครับ
ราดได้เลยค่ะ
น้ำสลัดทำเอง
น้ำสลัดทำเองเป็น balsamic บ่มจากมัลเบอรี่
อืม
ออร์แกนิก
แล้วก็อันนี้
อันนั้นเป็นมันหวานญี่ปุ่นย่างกระทะเป็นมันหวานที่เราได้จากเพื่อนที่ปลูกอยู่ที่ราชบุรี
อืม
อื
ครับผม
อืม
ม
แล้วอันนั้นล่ะขนมเหรอ
ใช่
ขนม
ขนมครับ
ตัวนี้เป็นขนมค่ะ
เป็นขนมหวาน
ใครสนใจไปได้เลยนะครับ ที่ร้าน BBQ38 อยู่ตรงพระราม4ตรงข้ามมารีนนท์ตึกมารีนนท์นะฮะก็ไปทานได้ สามารถ สั่งกลับบ้านได้ไหม
ได้ค่ะ
สั่งกลับบ้านก็มี Delivery ก็มี Grab Food Line Man Food Panda นะฮะ หรือว่าช่องทางติดต่อนี้ขึ้นแล้วเนี่ย โทรไปสั่งได้เลยไปทานกัน 0661294149 นะครับ หรือ Line @bbq bbq38 นะฮะ Facebook ก็ bbq38 เหมือนกันนะฮะ
อืม
ดีไหมฮะ
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ถ้าวันธรรมดาร้านเปิด4โมงเย็นถึง4ทุ่มค่ะร้านอยู่วันอังคารส่วนวันเสาร์อาทิตย์เราจะเปิด11โมงถึง4ทุ่มค่ะ
นะแต่ครัวปิด3 ทุ่มก็ไปรีบไปสั่ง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 แล้วก็นั่งเมาส์กันถึง5
ครัวปิด3 ทุ่ม
ทุ่มได้ไหมหรือว่า
วาซา
ได้
4
บิอร่อย
เลย
ได้เลยค่ะ
ทุ่ม พอครัวปิดแล้วก็นั่งเมาส์กันต่อเขามี
วาซาบิอร่อย คุณว่าไม่ลองอันนี้เหรอเป็นผักไม่อ้วน
ไม่เป็นไรพี่ก้องเดี๋ยวพจน์ว่าจะชิมไส้กรอกหน่อย
วาซาบิอร่อย อืม
นะครับ
นี่เอานี้ก็ลองกินดู
มีโปรโมชั่นไหมพี่ก้อง
ได้ค่ะโปรโมชั่นสำหรับรายการนะคะก็คือเราจะลดให้ 10% ค่ะ
บังคับฉันเหลือเกิน
อืมลดกี่เปอร์เซ็นต์นะลูกบอกเลย
ลด 10%ค่ะ
10%ค่าอาหารครับผม
10% ค่าอาหารก้องซดพชร์มูนะไปบอกได้เลยมาจากรายการก้องซดพชร์มูลด
เออ
10% สำหรับค่าอาหารนะครับ
เออ
แล้วก็ไปเลยนี่ใกล้ๆ BBQ38 อยู่ซอยตรงข้ามตึกมารีนนท์นะฮะ
เออ
เป็นอาหารร้านอาหารลับนิดนึง ลับไหม
ก็
หายากไหมล่ะ
ค่อนข้างลับคือถ้าเข้าซอยมาจะรู้สึกแบบ
อืม
เอ๊ะถึงหรือยัง <laughs> ถึงร้านหรือยัง
อ่ะ
มีอะไรสังเกตไหมหน้าร้านเนาะ
เดี๋ยวเบรกหน้ามาชม อืม
หน้าร้านจะมีป้ายไฟสีทองเป็นโลโก้ร้านเลข 38ครับผม
เออ อ่ะ
นะครับอ่ะก็ใครที่ชอบอาหารตะวันตกพวกบาร์บีคิวพวกย่างพวกอะไรนี่ไปนั่งทานได้นะครับสลัดก็มี บาร์บีคิวลาบโอ้ยสปาเกตตี้ลาบนี่อร่อยมากแล้วก็ที่สำคัญคือ บรรยากาศชิลๆนะ
ใช่ค่ะ
จิบไวน์มีไวน์ใช่ไหมมีไวน์จิบไวน์กิน
มีไวน์มีค็อกเทลค่ะ
อืม
เดินกินไม่พูดเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเบรกหน้ามีอีกไงกินอีกไม่หมดเลยเนี่ย
เหรออ่ะเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาชิมกันอีกเพราะว่าพี่ก้องกำลังเมามันกับการชิม
เออ
เบรกสักครู่ครับ
ใช่แล้ว
อร่อยเนี่ย ก้องซด
พชร์มู ตอนนี้เรากำลังอยู่ร้านบาร์อยู่กับร้าน BBQ38 นะเป็นร้านสไตล์ตะวันตกนะฮะของ น่ากินทั้งนั้นเลยเอานี้เรามาชิมอันนี้ดีกว่าพี่ก้อง
เออ ไม่กินเลยอ่ะ
สปาเกตตี้ meatball
ใช่ค่ะ
meatball ก็คือเนื้อนะเป็นลูกชิ้นเนื้อ
ใช่ค่ะ
อืม
สมัยก่อนเด็กๆชอบมากเลยพี่ก้อง
อ่ะกินเลย
ตอนไปเมืองนอกนะพจน์เอาพริกป่นไปด้วยนะ สั่งอันนี้แหละแล้วก็เอาพริกป่นราด
อืม
อ่ะนู่นพี่ก้องก็กินอันนู้นเสร็จ
แล้วอ่ะพี่กินสิดูเขาถ่ายพี่อยู่
อันนี้ meatball ใช่ไหมอันนั้นอะไร
อันนี้เป็นสปาเกตตี้ลาบไงที่น้องก็บอกไงเป็นลาบไงแล้วเขามันเบคอนทอดไง
สปาเกตตี้ลาบ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวพี่กิน นี่
อย่างตัวนี้เราแกะสูตรมาจากหนังเรื่อง Godfather ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ
ใช่
เป็นสูตรที่เคลเมนซ่าสอน ลูกของดอนคาร์เลโอเน่
เป็นไงบ้างของพี่ก้อง
รส
อันนี้เนื้ออะไรนะน้อง
ดี
ปิกานย่าครับ
ปิกันย่าค่ะ
พิกันยาลองสักชิ้นนะ เพราะมีโปรตีนเยอะนะเนื้อ
ได้
ใช่จานนี้ โปรตีนน่าจะประมาณ125
โปรตีน125พี่ก้อง
เคยนับ
แล้วไขมันด้วยป่ะน้อง
ด้วย
มีด้วยค่ะ
นี่เขาย่างข้าวโพดได้ดีมาก
นะน้องบอกหน่อยว่าร้านอยู่ที่ไหนบอกหน่อย
บอกเบอร์บอกเบอร์
ค่ะร้าน BBQ38 นะคะอยู่พระราม4ค่ะแล้วก็ชื่อซอยอุทัยฟาร์มอยู่ตรงข้ามช่อง3มาลีนนท์ค่ะ
อืม อันนี้อะไรแล้ว
แล้วอะไรอีกเปิดกี่โมง
ร้านเปิดวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์จะเปิด4โมงเย็นปิด4ทุ่มครัวปิด3ทุ่มค่ะร้านหยุดวันอังคาร
อืม
ค่ะ
อันนี้สลัดเป็ดนะ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์เปิด11โมงถึง4ทุ่มนะคะแต่ Delivery เราขายทุกวันเลยค่ะ
อ่า
ใช่ส่วน Delivery ก็มีทั้ง
อ๋อวันอังคารก็เดลิเวอรี่ได้
ได้ได้ค่ะส่วน
วันนี้เขาหยุด
เอาวันนี้ไม่หยุดเหรอ
วันอังคารไงแต่
ใช่ ใช่
เดลิเวอรี่ได้นะโทรไป
ค่ะ แล้วก็ Delivery ได้ผ่านGrab Line Man Food Panda หรือว่าจะสแกน Line แล้วก็สั่งตรงทางร้านก็ได้ค่ะ
อืม
แล้วถ้าบอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูมีอะไรอ่ะ
ถ้ามาจากรายการก้องซดพชร์มูเราจะให้ส่วนลด 10%สำหรับค่าอาหารค่ะ
อืม ไส้กรอกเนี่ย
สลัดอร่อยมาก
อร่อยดีบอกแล้วอร่อย
เนี่ยเนื้ออะไรนะถามที่แล้ว
ปิกานย่า
เนื้อเอาบอกเบอร์บอกเบอร์
เบอร์ติดต่อนะคะ 066-129-4149 ค่ะ Line @bbq38 หรือว่า Facebook ก็ search bbq38 ได้เลยค่ะ
อาหารนอกจากบนโต๊ะนี้แล้วที่ร้านยังมีอีกเยอะ
มีเยอะเลยครับ
มีอีกเยอะเลยค่ะมี
ประมาณกี่เมนูอะลูก
ทั้งร้านน่าจะประมาณ30เมนูครับผม
สปาเกตตี้ลาบเลิศนะ
ใช่
อร่อยอ่ะ
ใครชอบ
สี่
พวกประเภทย่างอะไรเงี้ยตะวันตกก็ไปเลยนะสลัดอร่อย
ใช่
อร่อย
น้ำซุปเขาอร่อยแล้วที่สำคัญคือ signature ก็คือน้ำจิ้มอะไรนะน้องโชว์ซิ
อืมเออเออ
ครับผมอันนี้เป็น signature ของเราเป็นซอสศรีราชาพริกเหลืองครับผมสูตรของคุณยายใช่
ขายไหม
ขายครับ
ขวดเท่าไหร่ฮะ
ขวดนี้อยู่ที่149บาท
อร่อยมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าสีเหลืองที่เราได้เนี่ยได้จากพริกเหลืองแท้ๆเลย แล้วก็ตัวกระเทียมที่เราใช้ก็จะเป็นกระเทียมไทยศรีราชากระเทียมศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษ
อ่ะพี่ลองกิน cold cut ของน้องเนาะที่เป็นชีสเน signature กินกับชีสนะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่ชอบชีสเหม็นๆหน่อย
โอ้เยี่ยม
ได้เลยค่ะ
ชีสมันเหม็น
นี่เหม็นๆหน่อยอันนี้
อันนั้นเป็นแยมลูกฟิกที่เราทำเองนะครับกินกับชีสตัวบลูชีสจะอร่อยมาก
ตัวนี้
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ตัวนี้เป็นแยมค่ะ
อันนี้เหรอ
แยมไหน
ใช่ครับเป็นแยมมะเดื่อน้ำผึ้งครับผม
ใช่ค่ะ เป็นแยมลูกฟิกน้ำผึ้ง
ใส่เลยนะลูกเนาะ นี่นะ
ค่ะ
นี่นะ
เหมือนน้ำพริกเผาเลย <laughs> แต่ไม่ใช่นะเอ้ยนี่สลัดเป็ดอร่อยมากพี่ก้อง
อืม
น้ำสลัดเขาอร่อยอ่ะน้ำสลัดอะไรน้อง
เป็นมัลเบอรี่ balsamic ทำบ่มเองครับผม
มันแบบว่าออกแบบ เปรี้ยวๆนิดนึง
อืม
เปรี้ยวๆใช่
เข้ากันมาก ไอ้แยมนึง
ถ้า
เข้ามาก
สำหรับใครที่ยังไม่ค่อยได้เคยกินโคคัตกับชีสมากอะทางร้านสามารถแนะนำได้ว่าจับคู่อะไรอร่อยนะครับ
อืม แต่คนต้องชอบนะอันนี้โคคัทนี่เป็นกลิ่นนี่เป็นบลูชีสใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเหม็นหน่อยนะ
บาร์บีคิว 38
ใช่ครับ
น้องแล้วอันนั้นอะไรพี่นึกว่าไอติมมันไม่ละลายหรือมันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นช็อกโกแลตคัสตาร์ดสไตล์ฝรั่งเศสครับมันจะหน้าตาเหมือนไอติมแต่ว่ามันจะทน
คนมากพี่พศเนี่ยไม่ละลายเลยอ่ะ
มันใช้ไอติมที่ไหนล่ะ น้องเขาบอกมันคล้ายไอติมใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อันนี้นะเข้ากับ blue cheese มากเลยอ่ะ
พี่ก้องลองชิมซิมันเป็นยังไงขนมอ่ะ
อืม
ไม่เอา พี่ก้องชิมเสร็จ
บอกเบอร์บอกเบอร์
ครับ
ค่ะเบอร์ติดต่อร้านนะคะ 066-129-4149 ค่ะ หรือว่าLine @bbq38 หรือว่าสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการติดต่อผ่าน
อืม
Facebook ก็ search BBQ38 ค่ะ
อืม
ไม่เมื่อกี้ท่านผู้ชมบอกนะให้พี่พศชิมพี่บอกไม่เอาคือลดความอ้วนอยู่
อ๋อ
พยายามไม่กินของหวาน
จริงๆมันเป็นดาร์กช็อกโกแลต
อ๋อเนี่ยกินแต่โปรตีนนี่ไงอร่อยมากเนื้ออะไรนะน้อง
กินได้
ปิกานย่าครับของออสเตรเลีย
น้ำจิ้มก็เลิศเด็ด
ซอสคุณย่าเลิศมากเลย อืม
ใช่ แก้เลี่ยนได้ดีค่ะ
ดีมากเลยอ่ะ อืมดี
เร็วๆนะ วันที่21ถึงย้ายแล้ว
มันก็จะเป็นหมูแฟร์
ก้องซดพชร์มูแฟร์21ถึงวันที่27พฤศจิกายนนะฮะ
อืม
ปีนี้ เร็วๆนี้ลานโปรโมชั่นชั้นจีเซ็นทรัลพระราม3 Good Food มูฟินนะฮะ
อืม
มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ อร่อยจนต้องกราบแล้วก็ดวงดีจนต้องบอกต่อนะฮะ
ชอบไหมฮะ ว้า
พบกับร้านอาหารอร่อยๆดังๆที่เคยมาออกรายการกับเรานะครับพร้อม เรื่องราวเกี่ยวกับสายมูหมอดูชื่อดังนะฮะ หมอดูชื่อดังแต่หมอนั่นไม่มานะหมออะไรนะ
ฮวงจุ้ย
หมออะไรนะ
ซีรีส์
หมออะไรนะน้องหมอดูฮวงจุ้ยไม่เอามานะ เดี๋ยวจะมาซวยเราอีก นะ คุณยายเสียไปต้อง66 ล้านงงนะคุณยาย
อ่ะงานนี้เท่าไหร่
ไม่เราอยากจะพูดหน่อยไม่ใช่ว่าดูเราแล้วแบบนะ อ่ะไปเจอกันแล้วกัน21ถึง27พฤศจิกายนร้านอาหาร ที่ลานโปรโมชั่นชั้น G เซ็นทรัลพระราม3เราสองคนไปด้วยแล้วก็มีดาราไปเยอะแยะนะครับแล้วเราก็ ต้องบอกว่าร้าน BBQ38 เนี่ยอร่อยจนต้องกราบนะครับ
มอบเลยค่ะดอก
ขอบคุณค่ะ
มาป้ายเลยนะครับอร่อย
มอบไป
ขอบคุณค่
จริงๆใครที่
ขอบคุณ
อ่ะ
ชอบอาหาร
ครับ
ตะวันตกปิ้งย่างสปาเกตตี้
ไปกินเลย
ปลา
ต่างๆอ่ะพูดเลยโปรโมทเลยลูกเบอร์โทรศัพท์
มาทางนั้น ครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 0661294149 ครับ
เนื้อติดคอ
ค่ะหรือว่า
แล้วเปิดอยู่ตรงไหนร้านบอกเลยลูกเอาเลย
ร้านอยู่ซอยอุทัยฟาร์มนะคะถนนพระราม4ตรงข้ามกับช่อง3มาลีนนท์ค่ะ0661294149หรือว่า Line @bbq38 Facebook BBQ38 ค่ะ
ถ้าพูดง่ายๆก็มาจากกล้วยน้ำไทยใช่ไหมอยู่ซ้ายฝั่งเดียวกับกล้วยน้ำไทยซ้ายมือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อร่อย
อร่อยนะครับ
บอกจริงอร่อยจนต้องกราบเลยนะคะ
เพราะว่า อร่อย นะครับก็ไปเจอกันได้เปิดตั้งแต่กี่โมงนะ4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่
ค่ะ
11 โมงถึง4 ทุ่ม
ค่ะ
ปิดวันอังคารวันเดียวนะครับวันนี้ก้องซดพชร์มูหมดเวลาลงแล้วนะครับ21ถึง27พฤศจิกายนไปเจอกันที่ ลานโปรโมชั่นชั้น G เซ็นทรัลพระราม3นะครับ
ถูกก้องซด
วันนี้เรา
พชร์มูแฟร์
4 คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก้องซด
พชร์มู